ช่างเย็บผ้า Chiori ก็เข้ากาชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วครั้งนี้ผมจะสุ่มได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันกันได้เลยครับอยากเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลยกับ เอ ซี เค Game Top Up Center ไม่ว่าจะเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail Roblox หรือว่าเกมอื่นๆ ก็มีให้เลือกเติมอย่างมากมาย สะดวกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up Center อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ฮะ ผมก็จะมาสุ่มกาชา Chiori ครับผม ต้อนรับ patch สี่จุดห้า อย่างเป็นทางการฮะ และนี่เลยนะครับ นี่ Chiori นั่นเองนะฮะ รวมถึง patch เนี้ยมีตู้กาชาแบบใหม่มาด้วยก็คือตู้รวมปรารถนานั่นเอง ตู้รวมมิตรมอนสเตอร์เลยก็ว่าได้เนาะ อ่า วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชา Chiori กันนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม อ่า เรียกว่าตู้ ตู้โนเอลก่อน ตู้โนเอลก่อนนะ ทุกคนนะ ไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วสาโอ้เม็ดฟ้าหกสิบสามนะเพิ่งสังเกต gem gem สองหมื่นนะฮะ แล้วก็เม็ดลุงยี่สิบหก เออ นะครับผม ป่ะ เริ่มเลย สาม สอง หนึ่ง สีทองจงมา อุ้ยค้างอ่ะ ค้าง ม่วง โอเค ตกใจนึกว่าทอง ข้ามเลยแล้วกันเนาะ โอ้ ฟิตกับโนเอล ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไป ต่อ ไป อย่าค้างดิ ชอบค้างแล้วรู้สึกมันจะทอง อ่า เปยโตนะฮะ มาแล้วครับ กับ Chiori นะฮะ Chiori ขอร้อง ถ้าได้เธอนั้นก็คือแบบเราจะไปแบบว่าให้เธอตัดผ้า ทำผ้าให้ <laughs> เออ เพราะนางเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ คนตัดผ้าไง ทำผ้า ทำเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ อืม ป่ะ เริ่มเลย สิบโลแรก สิบโลแรกนี่คือแบบทองเลยได้ไหม ทองเลยนะ เออ เกมนี้น่ารักที่สุดต้องทองแล้วแหละ สาม สี่ ป่ะ ทองเลย สิบโลแรก โอ้ย ม่วง ข้ามเลย โอ้ เลเซอร์ มาจากไหนก่อน <laughs> ยี่สิบโล ทอง ม่วงอีกแล้ว โกโร่ สามสิบโล สีทองจงมา มา โอ้ย ไม่มาอีก อาวุธด้วย สี่สิบโล มาเลย โอ้ย อะไรเนี่ย ยุนจิน สี่สิบแล้วนะ พอแล้วมั้ง จะลึกไปเปล่า ห้าสิบโลแล้ว ไป ม่วง สายุ หกสิบ ก็ยังม่วงอยู่ โกโล สอบพิตตี้แน่นอนแบบเนี้ย อะไรนะเจ็ดสิบ อ่าโอเคชัดเลยสอบพิตตี้นะครับ ต่อไปนี้นะฮะก็จะคือ ทองแน่ๆแต่ไม่รู้จะเป็นใครนะฮะจะหลุดเลทหรือเปล่าไปดูกันนะฮะสามสี่ ไป ทอง มาแล้วจะเป็นใครกันนะ จะเป็นใครกันนะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองโดริเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดโอ้ยไม่หลุด ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดเย้ ไม่หลุดนะไม่หลุดไม่หลุดเย้ เอาเรื่องไม่หลุดนะทุกคนเออเป็นไงดวงเรามันก็ได้อยู่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอ ขอไปแวะไปสุ่มตู้ถาวรหน่อยละกันเออมันมีเม็ดฟ้าเหลืออยู่ประมาณสี่สิบเจ็ดลูกอ๋อแลกก่อนแลกก่อนลืมลืมลืม มาครับทุกคนเราสุ่มตู้ถาวรก่อนนะไม่คาดหวังแล้วกันอันเนี้ยเพราะว่า มีแค่นี้เออแต่ถ้ามาเร็วก็ดี แน่จริงก็มาเร็วให้หน่อยเถอะให้ให้ให้เห็นเป็นบุญตาไปสิบโลแรกทองเลย ม่วง เกลือด้วยยี่สิบโล ม่วง วิสาระ สามสิบโล ก็ยังม่วงอยู่ อาวุธอีกแล้วสี่สิบโล บาบาร่า ห้าสิบโลแล้ว เฮ้ยทองเฮ้ยมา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 แล้วอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เออถ้าอยากได้อะไรก็เป็นตัวละครไหมอยากได้ตัวละครอยู่อยากได้ตัวละครอยู่นะ สี่สอง สี่สาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดโอ้โหโลสุดท้ายแน่เลยสี่สิบเก้าโหโลสุดท้ายและ คือฉิงห้าสิบ เอ้ยมีมีดวงอยู่นะเราเนี่ยเออ เอ้ยเอาเรื่องห้าสิบโลนะฮะอ่ะสุ่มหนึ่งโล แปดเกลือ สอง อ่ะเกลือนะฮะโอเคครับมากันต่อฮะหลังจากที่เราได้ทองไปสองตู้แล้วรอบนี้เราก็ต้องได้ทองแบบเร็วๆด้วยนะแล้วผมจะเอาอาวุธประจำตัวนะนี่อาวุธประจำตัว Chiori นะฮะชื่ออะไรอะยูราคุ มิซุกิริเออชื่อชื่อแบบเท่ด้วยนะไป สิบโลแรกทองเลยจะได้จบๆอยากไปสุ่มตู้อื่นต่อสิบโลแรกทองเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไป สีทองจงมา โอ้ยไม่ทองละไม่แน่จริงนี่นะ <laughs> โทมะมา โอเค ยี่สิบโลต่อเลยแล้วกัน มา โอ้ยทองเร็วๆเธออย่าไปสุ่มตู้อื่นต่อ สามสิบโลมาเลยมาเลยเนี่ยมาเลย โอ้ไม่มาทุกคน สี่สิบโล โอ้ไม่มาไม่น่ามาเร็วแล้วทรงเนี้ย ห้าสิบ โอ้ยไม่มา หกสิบแล้วมาเหอะ ไม่ออกสุดท้ายแล้วนะฮะ อู้คาเว และเจ็ดสิบครับป้ายอย่าหลุดนะ มาช้าไปอย่างเงี้ยอย่าหลุดนะขอร้องอย่าหลุดนะขอเหอะมันจบๆไปนะอันนี้เท่าไหร่ละน่าจะหกสิบเอ็ดโลนะทุกคน หกสิบเอ็ดนะครับหกสิบสอง หกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้า หกสิบหกโอ้ยไม่หลุดเย้ไม่หลุดไม่หลุดเฮ้ยเรานี่มันก็ใช้ได้นะดวงของผมนะเออ ไม่หลุดโอ้ยทำไมม่วงเยอะจังอะ เออเอาเรื่องเอาใครขอเขาโลกมา <laughs> ขอยังไม่รับนะครับใครอะ โอเค เอ้ยไม่หลุดอะทุกคนเอาเรื่องเอาเรื่องอ่าหุยตึงนะเนี่ย แลกกันเลย ป่ะไปลองของใหม่ดีกว่ามาครับทุกคนแล้วผมอยากลองของใหม่ฮะตู้ใหม่ล่าสุดที่มาใหม่ระบบใหม่เนาะเออป่ะเฮ้ยเลือกใครดีอ่ะคิดหนักเลยอ่ะ ใจนึงอ่ะอยากเลือกตัวละครนะแต่อาวุธก็ก็ อืมเมื่อกี้หลุดใครนะหลุดเป็นเคอร์ใช่ไหม แต่ก็ไม่ work ป่ะถ้าจะเอาให้เลือกอะไรให้เคอร์อ่ะ งั้น เอาไหนๆก็เป็นธาตุหินเนาะ patch เนี้ยก็เรียกว่าเป็นธาตุหินค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นพีโดไปเอาเบโดเออเอาเอาเบโดเลย นี่มาเอาเบโดนะเอาเบโดเออ จะทองไหมอะเหลือแค่นี้แล้วอะจะทองไหมนะจะทองหรือเปล่า ไปเริ่มเลยดีกว่าสามสองหนึ่ง สีทองจงมาพี่โดมาเหอะเร็วมาเลยทอง ไม่ทองม่วง อุ้ยมิก้า ยี่สิบโลไป อุ้ยไม่ทองอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ โอ้ต้องส่งทีละหนึ่งละ อ่ะเราแบบว่า skip เลยแล้วกันนะฮะ อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีปาฏิหาริย์ไหมยี่สิบห้าแล้ว ยี่สิบหก หืมไม่ทองเลยว่ะ ยี่สิบเจ็ด อือหือไม่ทองนะฮะไม่ทอง อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนนี่และคือสิ่งที่เราได้มานะฮะตามนี้เลยก็โอเคอยู่นะครับแถม Chiori เราเนี่ยได้อาวุธประจำตัวด้วยอย่างตึงอะครับทุกคน ได้อาวุธประจำตัวด้วยนะโอ้โหโคตรแฟชั่นเลยอันนี้ สวยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน เออ โอ้ยังสวยอะ โอ้โห ดาบคู่ อย่างเท่ เออ เอาเรื่อง อุ้ย ตุ๊กตา อุ้ย อะไรอะ ทำอะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ มันทำ ทำ damage ตรงนู้นด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เออ อย่างเท่ อย่างเท่นะทุกคน เหมือนจะมีอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ ที่เราจะต้องไปสุ่มต่อนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูอีก ไอ ดี เลยดีกว่าครับ มาครับผม ก็หลังจากที่ ไอ ดี แรกก็คือได้หน้าตู้ใหม่ไม่เกลือนะฮะ มาดี มาดู ไอ ดี ตัวเองบ้างดีกว่านะครับ แต่ว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยมีไม่ถึงสิบโลนะ แต่ว่าสุ่มประวัติสุ่มอ่ะคือเยอะแล้ว ลึกแล้วด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูประวัติก่อน นี่ อ่ะ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบโลนะครับ แล้วไม่มีการันตีด้วยนะ ไม่มีการันตีด้วย นั่นหมายความว่าอาจหลุด rate ก็ได้ แต่ว่าผมจะทองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่มันเจ็ดสิบเจ็ดโลมันก็อาจจะทองแล้วแหละ ไป เริ่มเลยแล้วกัน เริ่มเลยนะ อันนี้จะเป็นโลที่เจ็ดสิบเอ็ดนะ โอเคไป สีทอง ไม่เอาไม่พูดดีกว่า อย่าหลุด rate พอ ไป เริ่ม สาม สี่ เจ็ดสิบเอ็ด ไม่มาข้ามนะครับ เจ็ดสิบสอง ยังไม่มา เฮ้ย ลุ้นมาก จะหลุดไหมเนี่ย อ่ะ ต่อนะ เจ็ดสิบสาม ยังไม่มา เจ็ดสิบสี่ โอ้โห ยังไม่มา เจ็ดสิบห้า โอ้โห ข่าวอะไรขนาดนั้นน่ะ เจ็ดสิบหก เฮ้ย มาแล้ว ใครอ่ะ จะหลุดไหมเนี่ย อ้า ไม่หลุด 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 <laughs> เย่ ไม่หลุดนะจ๊ะ ไม่หลุดจ้า ไม่หลุด ไม่หลุด <laughs> เย่ ได้แล้ว ไม่หลุดด้วย อยากลองท้าทายระบบอะ อยากลองสุ่มตัวนี้เล่นๆอะ เออ มีแค่นี้คงไม่มาหรอก อืม โอเค เกลือ เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน จะดีใจแล้ว เธอขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อนเลย เปลี่ยนก่อนเลย เย้ ไม่หลุดนะจ๊ะ ไม่หลุด ไม่หลุด เย้ โอเค โอเค โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปกด ไอ ดี ให้กับน้องอีกคนดีกว่านะฮะ ลุย มาครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอีก ไอ ดี หนึ่งนะเป็น ไอ ดี ของน้องที่เขาฝากมาให้สุ่มนะครับผมนี่เลยนะฮะป่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าเขามีกาชาอะไรเท่าไหร่บ้าง ว้ามีหมื่นหนึ่งนะครับอ่า <coughs> แลกแลกอันนี้ให้เลยแล้วกันเนาะแลกให้เลยนะป่ะ รายเดือนแรกไปหรือยังอ้าวยังยังเหลือนิดโอ้โหไม่พอด้วย โอเคไม่เป็นไรเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันมาครับ เริ่มเลยดีกว่าเขาจะได้เลยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะสามสี่ สิบโลแรก มาเลย โอ้ยมาแล้วโอ้ยมาเลยมาเลยจริง แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าประวัติการสุ่มก่อนอันนี้เท่าไหร่แล้วอะ เออลืมดูอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาละเอาละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและเอ้ยมาเร็วเกินสิบแต่ตอนนี้สงสัยว่าประวัติเขาเท่าไหร่เราไปดูก่อนนะทุกคนนะประวัติเขาเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ มันยังไม่ refresh นะทุกคนขอดูประวัติเขาหน่อยฮะ ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบห้าห้าหกสิบหกห้าเจ็ดโอ้หกสิบห้า แล้วก็หกสิบหกอ่า ก็ถือว่าซอฟพิตตี้เนาะแล้วก็ไม่หลุด rate ด้วยเพราะก่อนหน้านี้เขาได้ยูล่าไปไม่มีการันตีด้วยเอ้ยยินดีด้วยครับได้แล้วนะฮะ อ่ะหลังจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะเขาได้ Chiori ไปแล้วนะครับทีเนี้ยน้องเจ้าของ ไอ ดี เขาบอกว่าเขาอยากแทงสวนนะฮะทุกคนเขาอยากเออสวนนะครับกดเป็นนี่ rate up rate HoN นะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมประวัติอาวุธเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยขอดูหน่อยซิโอ้เพิ่งได้อันนี้ไปด้วยนะครับเวอร์ดิตไปนะประวัติเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ด roll นะฮะไม่รู้ว่าจะทองหรือเปล่าสามสองหนึ่งสีทองจงมาเลย ม่วง ยี่สิบ roll อุ้ยมาเร็วได้ไหมอ่ะอยากไปสุ่มตู้อื่นต่อเฮโซ สามสิบ roll สามสิบเอ็ด roll นะฮะสามสิบเอ็ด roll ไม่ออก สี่สิบเอ็ด roll โอ้ม่วงไม่ได้เหรอเอ้ยทองไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้ยห้าสิบเอ็ดแล้ว ยังม่วงอยู่สอบพิตตี้อีกแหละ หกสิบเอ็ดแล้ว โอเค และเจ็ดสิบเอ็ดครับอันนี้คือสอบพิตตี้แล้วแต่จะได้อาวุธอะไรไปดูกันเลยมาแล้ว อาวุธอะไรอ่ะ อ่า อันนี้จะเป็นโลที่เท่าไหร่นะ อ่า หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด โอ้ยลึกจังอะ หกเก้า เจ็ดสิบ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเลทด้วยนะ อะไรอะ หลุดเอโมสเฉย อะไรครับเนี่ย เออ อะไรอะ ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ย แลก่อน เอ้ย หลุดอะ อะไรเนี่ย ต่อเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาขนาดแล้ว อาจจะมีปาฏิหาริย์สิบโลออกเลย สิบโลออกเลย สีทองจงมา อุ้ยมีปาฏิหาริย์แล้วเหรอ อื้อหือ ยี่สิบโล มาเหอะ โอ้โห โอเคทุกคน เราพอดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ขอไปเคลียร์ตู้ถาวรนิดนึง ห้าโล ตู้ถาวรเขาประวัติเขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าห้า หกสิบ โอ้ยลึกอยู่นะ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง โอ้ ลึกอยู่ เกือบใกล้ทองแล้ว หกสิบสาม ทองเลย ไม่มา หกสิบสี่ หกห้า ไม่มา หกหก โอ้โห เกิน และหกเจ็ดครับ โอ้โห เกลือจริงๆเลย ไป ตู้นี้ต่อนะฮะ มีอยู่แค่นี้ ก็เอาแค่นี้แหละ มา ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว ไปเลย หืม เกลือ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหมนะ เกลือ โอ้ย จะมีไหมเนี่ย ปาฏิหาริย์นั้น เกลือ ก็ยังเกลืออยู่ โอ้ เกลือ อุ้ย ตกใจนึกว่าทอง โอ้ อ้าว ได้คอเล่ ไป เอ้ย จะมีปาฏิหาริย์ไหม ไม่มีแล้วแหละ ไป สุดท้ายละ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ถึงจะหลุดแต่ก็โอเคอยู่นะ อืม โอเคครับทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างฮะ ชอบกันหรือเปล่า ก็อย่างว่าจะจุใจกันนะครับ และครั้งหน้าผมจะมาสุ่มกาชาอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้